มาเรื่องสัญญากรวิทยาศาสตร์ครับ อันนี้ครั้งที่แล้วเราเพิ่งเรียนไปนะสำหรับคนที่เรียนครั้งที่แล้วนะครับ ลองดูนะ วิธีการเปลี่ยนเป็นสัญญากรวิทยาศาสตร์ก็คือ เราต้องเขียนให้อยู่ในรูปของ a คูณสิบยกกำลัง n โดยมีข้อแม้ว่า a ต้องอยู่ระหว่างหนึ่งถึงสิบนะครับ มากกว่าเท่ากับหนึ่งน้อยกว่าสิบนั่นเองนะครับ
เรียนที่เปิด
โอเคไหม
เปิดไมค์ไปแล้ว
อ่า ทีนี้มาดู ตัวนี้ครูแหลมก็จะทำเลยนะ
ครับทำเลย
ทำเลยนะ เราดูว่าเราต้องเปลี่ยนเป็นอะไร หกจุดหนึ่งสามนะ
หกจุดหนึ่งสาม หกจุดหนึ่งสาม
เออ ครูแหลมจะย้ายไปกี่ตำแหน่งเราดูนะ
คูณสิบลบเจ็ด
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ฟังครูแหลมดีๆนะ
คูณสิบยกกำลังลบเจ็ด
หลักการของการทำเป็นสัญญากรวิทยาศาสตร์ก็คือ เวลาเราเลื่อนจุดเนี่ย เราต้องเลื่อนจุดให้ไปอยู่หลังเลขนะครับ ที่เราต้องการให้มันอยู่ระหว่างหนึ่งถึงสิบเนี่ยสมมติว่าเลขหกหนึ่งสามเนี่ย เราต้องการให้มันอยู่ระหว่างหนึ่งถึงสิบก็คือเป็นหกกว่าๆถูกปะต้องเป็นหกจุดหนึ่งสามเพราะฉะนั้นจุดทศนิยมเดิมมันอยู่หลังศูนย์ตรงนี้ ครูแหลมจะต้องย้ายมาอยู่หลังหกตรงนี้นะครับ เราก็นับว่ามันจะต้องย้ายกี่รอบนะครับ ย้ายจุดเนี่ยกี่รอบ จากตรงหลังเลขศูนย์มาอยู่หลังหกตรงเนี้ย มันต้องย้ายกี่รอบนะครับ นี่คือการทำเป็นสัญญากรวิทยาศาสตร์ ซึ่งครั้งที่แล้วครูแหลมสอนแล้วนะครับ การย้ายก็คือให้มองอย่างนี้ จากจุดมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ นี่คือโจทย์นะ ครูแหลมก็ย้าย ลองดูนะ นี่คือการย้ายหนึ่งครั้ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครั้ง ครูแหลมก็เลยคูณด้วยสิบยกกำลังติดลบเจ็ดนะครับ ถ้าย้ายเจ็ดครั้งนะครับ มันกลายเป็น หกจุดหนึ่งสาม คูณสิบกำลังลบเจ็ด เลื่อนไปทางขวานะครับ เลื่อน เลื่อนจุดไปทางขวา เลื่อนไปทางขวากำลังลบนะครับกำลังติดลบ แต่ถ้าเลื่อนมาทางซ้ายกำลังจะกลายเป็นบวกนะครับ โอเค นี่คือจบแล้วนะข้อหนึ่ง เราตอบ หกจุดหนึ่งสาม คูณสิบกำลังลบเจ็ด มาดูข้อสองเลยครับทุกคน อันนี้ทำเป็นอะไร
สองจุดห้าหกคูณสิบยกกำลังหก
สองจุด ห้าหก คูณสิบกำลังเท่าไหร่ ลองดูนะ
เจ็ด
จุด
เจ็ด
จุดทศนิยมเดิมมันอยู่ตรงนี้เนาะ ข้างหลังเนาะ อ่า มันเหมือนเป็นจุดศูนย์นะลูก เราย้ายไง หนึ่ง
เจ็ด
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะลูก เจ็ด ครูแหลมไปวางหลังสองไง ต้องเลื่อนเจ็ดครั้ง เห็นไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครั้ง เจ็ดครั้งก็เลยคูณสิบกำลังบวกเจ็ด
คูณ
เจ็ด
นะได้ สองจุดห้าหก คูณสิบกำลังบวกเจ็ดจบนะข้อนี้จบเลย ต่อไป สี่จุดสาม ครับอย่าเพิ่งดูสิบกำลังเก้านะครูแหลมดูตัวนี้ก่อนให้ทำตัวนี้เป็นสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ก่อน ได้เป็น หนึ่งจุดสองห้าแปด คูณสิบกำลังเท่าไหร่อ่าดูดิเดิมจุดอยู่นี่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเท่าไหร่ หก
หก
คูณสิบกำลังหกแล้วก็มาคูณกับตัวที่มันมีอยู่เดิมคือสิบกำลังอะไร สิบกำลังเก้า
เก้า
ครูแหลมก็จะได้เป็น หนึ่งจุดสองห้าแปดคูณสิบยกกำลังสิบกำลังหกกับสิบกำลังเก้าคูณกันนำกำลังมาบวกกันดิหกบวกเก้าได้ สิบเท่าไหร่สิบห้านะนี่คือคำตอบ เราจะได้เป็น หนึ่งจุดสองห้าแปด นะครับคูณสิบกำลังสิบห้า โอเคไหมครับ
ครับ
อ่ะต่อครับ สี่จุดสี่ ครับ สี่จุดสี่ ครูแหลมก็ยังไม่ต้องมองตัวนี้นะครับสิบกำลังลบเจ็ดมามองตัวหน้าก่อนลูก ได้เป็นอะไร
ห้าจุดสองแปดคูณสิบยกกำลังลบห้า
ห้าจุดสองแปดคูณสิบกำลังเท่าไหร่
สิบยกกำลังลบห้า
ดูนะ
ลบห้า
หนึ่ง สองสามสี่
ลบห้า
ลบห้า
ห้าได้ลบห้าครับ แล้วก็ไปคูณกับสิบกำลังลบเจ็ด สรุปครูแหลมก็จะตอบเป็น ห้าจุดสองแปด
ห้าสองแปด
สองแปดคูณ
คูณสิบกำลัง
คูณ
ลบสิบสองนะครับลบห้าบวกกับลบเจ็ดได้ลบสิบสองนะครับลบห้าบวกกับลบเจ็ดได้ลบสิบสองก็จบ
สิบ
โอเค ต่อไปข้อ สี่จุดห้า ครับ อ่ะลองดูนะคุณแหลมเขียนตรงนี้แล้วกัน สี่จุดแปดหก คูณสิบกำลังเท่าไหร่
สี่จุด
ดูดีๆนะ เดิมจุดอยู่นี่นะ หนึ่งสอง
คูณสิบยกกำลังสิบ
สามสี่ ห้า หก เจ็ด
คูณสิบยกกำลังสิบ
แปดเก้า สิบนะ
ยกกำลังสิบ
อ่าเลื่อนมาทาง
คูณสิบยกกำลังสิบ
ได้สิบกำลังสิบนะครับกำลังบวกเนาะ อืม ต่อไปไปคูณกับสิบยกกำลังติดลบห้าของเดิมเนาะ ครูแหลมก็จะตอบแล้วได้ สี่จุดแปดหก
เออ
คูณสิบกำลังเท่าไหร่
ยกกำลังห้า
เออสิบบวกกับลบห้าได้ได้ได้ห้านะครับนี่คือคำตอบนะครับได้ สี่จุดแปดหก คูณสิบกำลังห้าทุกคนทันนะ โอเคนะครับ
ครับครับ
อ่านครับ
อ่าต่อ สี่จุดหก ครับ อ่าดู สี่จุดหก ได้อะไร สองจุดห้า
ห้าศูนย์ สองจุดห้า
คูณสิบกำลังเท่าไหร่
สิบกำลัง
สิบยกกำลัง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวข้อนี้แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวฟังข้อฟังข้อนี้ครูแหลมแป๊บนึงเนื่องจากมันมีหลายตัวนะครับมันมี
กำลังแปด
มีสองสองแสนห้าคูณสิบกำลังสามกับหกสิบห้าคูณสิบกำลังเจ็ดครูแหลมแนะนำอย่างนี้ก่อน ให้เราทำเป็นอย่างนี้ก่อนทุกคน อย่าเพิ่งทำเป็นทศนิยมนะโจทย์อย่างนี้ครูแหลมเคยให้ครั้งที่แล้วไปรอบนึงอย่าเพิ่งทำเป็นทศนิยม คือเราทำเป็นเป็นยี่สิบห้าไปก่อนเป็นจำนวนเต็มอันนี้ก็ทำเป็นหกห้ามันเป็นหกห้าอยู่แล้วใช่ป่ะ
พี่ออก
อ่าครูแหลมทำอย่างนี้ก่อนนะ ทำเป็นยี่สิบห้า ครูแหลมยังไม่ทำเป็น สองจุดห้า นะลูก ทำเป็นยี่สิบห้า คูณสิบกำลังเท่าไหร่
ครับ
เราเลื่อนกี่ตำแหน่งถ้าเป็นยี่สิบห้า ดูนะถ้าเป็นยี่สิบห้าเราเราทำเป็นยี่สิบห้าเนี่ยเราเลื่อนกี่ตำแหน่ง อ่ะลองดูนะยี่สิบห้าเนี่ยครูแหลมต้องเลื่อนจากศูนย์ตรงนี้ใช่ป่ะ ต้องเลื่อนจากตรงนี้เลื่อนกี่ตำแหน่งหนึ่งสองสามสี่นะ ถ้าเป็นยี่สิบห้าเนี่ยครูแหลมต้องคูณสิบกำลังสี่ แล้วก็ไปคูณของเดิมมันคือสิบกำลังอะไร สิบกำลังสาม ทันไหมลูกกำลังเดิมมันคือเนี่ยสิบกำลังสาม แล้วไปคูณหกสิบห้า คูณสิบกำลังอะไร ของใครมีเสียงรบกวนครับปิดปิดไมค์ก่อนลูกปิดไมค์ก่อนปิดไมค์เสียงรบกวนเข้ามาลูก ปิดไมค์นะครับปิดไมค์แล้วก็อย่าคุยด้วยฟังครูแหลมก่อนลูก อ่าปิดไมค์นะปิดไมค์อย่าดังอย่าดัง อ่ะคราวนี้ ตอนนี้ครูแหลมเปลี่ยนเป็นตามนี้ได้แล้วทีนี้เรามาเอายี่สิบห้าเนี่ยมาคูณกับหกสิบห้าเลยไปไปทดข้างนอกเลยได้เท่าไหร่ ยี่สิบห้าคูณกับหกสิบห้า นะยี่สิบห้าคูณหกสิบห้าได้เท่าไหร่ ครูแหลมยังไม่ไม่ทำเป็นทดเดียวเห็นปะ ตั้งห้าทดสองได้สามสิบสองศูนย์ทดหนึ่ง
หนึ่งหกสองห้าครับ
สิบสามหนึ่งหกสองห้านะครับ
หนึ่งหกสองห้าครับ
ได้หนึ่งหกสองห้า แสดงว่าตัวเลขอ่ะได้หนึ่งหกสองห้า แต่ตัวสิบกำลังได้เท่าไหร่ครูแหลมก็จะเอาสิบกำลังสี่มารวมกับสิบกำลังสามมารวมกับสิบกำลังเจ็ดได้สิบกำลังเท่าไหร่ลูก สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดได้
สิบกำลังสิบสี่
สิบสี่
สิบสี่คิดทันนะครับคิดทันนะครับเราเอาสี่ตัวเนี้ยมาบวกกับสามแล้วก็มาบวกกับเจ็ดทันไหมครับ
ครับ
อืม
ทันครับ
ทันครับ
ทีนี้หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้าครูแหลมเปลี่ยนเป็นสัญญากรวิทยาศาสตร์อีกรอบหนึ่งลูกเห็นไหม ก็เลยทำเป็นอะไร
หนึ่ง หนึ่งจุดหก
หนึ่ง
จุด
สองห้า
หนึ่งจุดหกสองห้า จริงๆมันคือคูณอะไร
เท่ากับสิบกำลังสิบเจ็ด
คูณสิบกำลังสามทีนี้สิบกำลังสามเดี๋ยวเดี๋ยวครูแหลมเขียนเป็นสิบกำลังสามก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวบางคนอาจจะมองไม่ทันก็เลยคูณกับสิบกำลังสิบสี่อย่างนี้อีกทีนึง ก็เลยเราจะตอบเป็น หนึ่งจุดหกสองห้า คูณสิบกำลังเท่าไหร่เอาสามบวกสิบสี่ได้สิบเท่าไหร่
สิบกำลังสิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดนะครับนี่คือคำตอบ ทันไหมลูก นะ
ทันครับ
ก็เป็นคำตอบของข้อนี้นะครับตอบ หนึ่งจุดหกสองห้า คูณสิบยกกำลังสิบเจ็ด
สิบเจ็ดครับ
โอเคเนาะ อ่า ทีนี้มาดูข้อ สี่จุดเจ็ด กับ สี่จุดแปด ครูแหลมไม่มีพื้นที่ครูแหลมขึ้นหน้าใหม่นะครับแป๊บนึง
ได้ครับ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงหน้าหายแล้ว
นี่ปกติเลิกสามทุ่มเหรอครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวนะครูแหลมปึ๊บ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 เมื่อกี้อยู่หน้าไหนละ เดี๋ยวนะครับ อ่ะเมื่อกี้เราถึงข้ออะไรข้อ สี่จุดเจ็ด ใช่ปะ
ใช่ครับ
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บไม่ใช่ตึ๊บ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  อ่ะคุณแหลมขึ้นหน้าใหม่นะครับ ข้อ สี่จุดเจ็ด คุณแหลมจะยกลงมาข้างล่างนิดนึงเพราะว่าตรงนั้นที่มันเหลือน้อยมาก สี่จุดเจ็ด คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สี่ ห้า หก เจ็ด คุณแหลมยังตาลายเลยเนี่ย สี่คนตั้งโจทย์ยังตาลายเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บคูณสิบยกกำลังเก้าโอเคนะนี่คือโจทย์ทุกคนหลักการเหมือนเดิมถ้าเราเจอตัวเลขสองก้อนคูณกันนี้อย่าเพิ่งทำเป็นสัญญากรวิทยาศาสตร์คืออย่าเพิ่งทำเป็นเลขทศนิยมนะครับทุกคน ไอ้ก้อนหน้าเนี่ยแทนที่คุณแหลมจะทำเป็น หนึ่งจุดหก คุณแหลมยังไม่ทำนะลูกคุณแหลมจะทำเป็นเท่าไหร่ก่อน ทำเป็นสิบหกก่อนลูก ทำเป็นสิบหก นะทำให้เป็นเลขสิบหกเลยอย่าทำอย่าเพิ่งทำเป็น หนึ่งจุดหก สิบหกคูณสิบกำลังเท่าไหร่เราดูนะเราเลื่อนกี่ตำแหน่งจากตรงเนี้ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะก็คูณสิบกำลังอะไร
ลบแปด
ลบ
ลบกำลังลบแปด
ลบแปดนะลูกลบแปดเพราะคุณแหลมไปไว้ไปวางหลังเลขหกนะครับต้องเลื่อนแปดรอบก็คือต้องติดลบเพราะเลื่อนไปทางขวา แล้วก็ไปคูณกับอะไรสิบกำลังสี่ นี้ก็ไปคูณกับ สองพันแปด ครับ สองพันแปด คุณแหลมก็ทำเป็นยี่สิบแปดก่อน คูณสิบกำลังเท่าไหร่ ถ้ายี่สิบแปดคูณสิบกำลังสองไหมลูก เพราะ
ครับ
เออเพราะเราเลื่อนมาสองตำแหน่งไงเนี่ยเลื่อนอย่างเงี้ยหนึ่งสองไปไว้หลังเลขแปดนะอย่าอย่าไปไว้หลังเลขสองเพราะคุณแหลมยังไม่อยากทำเป็น สองจุดแปด คุณแหลมทำเป็นยี่สิบแปดก่อนนะครับก็เลื่อนแค่สองตำแหน่ง แล้วก็ไปคูณกับอะไร คูณกับตัวเดิมของมันคือสิบกำลังอะไร สิบกำลังเก้า
สิบกำลังเก้า
อ่าต่อไปเราก็มาดูต่อ เลขที่คุณแหลมจะให้เราไปคูณกันทดข้างนอกคือสิบหกคูณกับอะไร สิบหกคูณกับยี่สิบแปดเราก็มาทดเลยสิบหกคูณยี่สิบแปดได้เท่าไหร่นะครับหกแปดสี่แปดตั้งแปดทดสี่แปดหนึ่งแปดเป็นสิบสอง
ยี่สิบแปด สี่สองแปดครับ
สองทดหนึ่งเป็นสามนะครับ
สี่สองแปดครับ เอ้ยไม่ใช่
นะแปดสี่สี่ร้อยสี่สิบแปดลูก
แปดครับสี่สี่แปด
สี่แปด
อืมสี่สี่แปดนะครับ คุณแหลมได้สี่ร้อยสี่สิบแปด แล้วก็ไปคูณกับสิบคราวนี้สิบคุณแหลมก็มารวมกันสิบกำลังแปดรวมกับสิบกำลังสี่มารวมกับสิบกำลังสองมารวมกับสิบกำลังเก้ามันเป็นฐานสิบเหมือนกันไงเราก็รวมกันได้เป็นสิบกำลังเท่าไหร่เราดูนะ
สิบห้าครับ
สิบกำลังยี่สิบสอง
เอากำลังมาบวกกันเลยทุกตัว
สิบห้าสิบห้าเพราะว่าแปด
ลบ เออลบแปดบวกสี่บวกสองบวกเก้าได้เท่าไหร่อ่ะ
ห้า สิบห้าครับ
ลบแปดได้ลบสี่ลบ ใช่เหรอใช่เหรอ เดี๋ยวนะลบสี่เราดูตัวบวกรวมมันก่อนก็ได้ สี่บวกสองบวกเก้าได้สิบห้า สิบห้าลบแปดเหลือเจ็ดเนาะ
เจ็ดเจ็ด
เหลือเจ็ดนะเวลาเราคิดง่ายๆเราเอาตัวบวกรวมมันก่อนเอาสี่บวกสองบวกเก้ามันได้สิบห้าใช่ปะ สี่บวกสองบวกเก้าได้สิบห้า สิบห้าไปลบกับแปดเหลือเจ็ด
อ๋อ
นะเวลาคิดวิธีคิดง่ายๆเนี่ยเราตัวเอาตัวบวกรวมกันให้เสร็จแล้วไปลบ เอาตัวลบเจอทีหลังนะครับตอนนี้ยังไม่จบนะยังไม่จบสี่ร้อยสี่สิบแปดคูณหลามทำสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ได้สี่จุดอะไร สี่จุดสี่แปดคูณสิบกำลังสองใช่ไหมเพราะเราเราเลื่อนสองตำแหน่งไหมลูกเนี่ยเลื่อนหนึ่งเลื่อนสองนะครับแล้วไปคูณกับตัวเดิมของมันคือสิบกำลังเจ็ด
สี่แปดครับ ใช่ครับ สิบกำลังเจ็ด
ทันไหมลูกค่อยๆแงะค่อยๆแงะอย่างเงี้ย
สี่
คุณแหลมก็จะได้ไปอะไร
สิบกำลังเก้า
สี่จุดสี่แปดคูณสิบกำลังเอาสองบวกเจ็ดได้เก้านะนี่คือคำตอบโอเคนี่คือคำตอบจบ
คูณสิบกำลังเก้าครับ สิบกำลังเก้า คำตอบ
สำหรับข้ออะไร สี่จุดเจ็ด
สี่จุดเจ็ดครับ
อ่าต่อไป สี่จุดแปด ตรงนี้ครับข้อสุดท้ายละนะครับเป็นการบ้านข้อสุดท้ายเลยนะครับนี่คือโจทย์นะครับเดี๋ยวผู้แหลมจะลอกลงมา ในหน้าสุดท้ายนะครับ ข้อ สี่จุด แปด นะครับ โจทย์ว่าไงดูนะเดี๋ยวผู้แหลมลอกมาตรงนี้ เป็นการบ้านข้อสุดท้ายนะครับ สองพันแปดร้อย คูณด้วยสิบกำลังห้า คูณกับสิบหก คูณสิบกำลังอะไร ลบสามนะครับ หารด้วย แปดหมื่น คูณสิบกำลังลบเจ็ด โอเคไหมครับ อันนี้คือโจทย์นะครับ หลักการเหมือนเดิมครับ ครูแหลม ทำให้เป็นจำนวนเต็มก่อนนะครับ ทำให้เป็นจำนวนเต็มก่อน
ยี่สิบแปด
โดย อ่าตัวนี้ก็ทำเป็นยี่สิบแปดคูณสิบกำลังเท่าไหร่ลูก กำลังสองนะครูแหลมคิดเลยแล้วนะ แล้วก็คูณกับอะไร สิบกำลังห้าไอ้นี้สิบหกไม่ต้องไปยุ่งกับมันคูณสิบกำลังลบสามลบลบสามไม่ต้องไปยุ่งมัน หารด้วย แปดหมื่นครูแหลมก็ทำเป็นแปด คูณสิบกำลังอะไร บวกสี่ไหม เราเลื่อนมาสี่ตำแหน่งหนึ่งสองสามสี่นะเป็นบวกสี่นะลูก ทันไหมครับ
ทันครับ
อ่าแล้วไปคูณกับอะไร สิบกำลังลบเจ็ด อ่าลบเจ็ดคราวนี้ลองดูตัวเลขก่อนอะไรตัดได้ครูแหลมจะตัดก่อนนะลูก อะไรตัดได้ครูแหลมจะตัดก่อนยังไม่ต้องคิด
แปดกับสิบหกครับ
เออแปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกหมดแล้วเห็นป่ะตัวเลขข้างล่างหมดละทีนี้มันเหลือตัวเลขแค่เลขสองกับยี่สิบแปดใช่ป่ะ เนี่ยสองกับยี่สิบแปดเราจับมันมาคูณกันลูก
ครับเอามาคูณกัน
ครูแหลมก็จะได้เป็นยี่สิบแปดคูณสองได้ห้าสิบหกครูแหลมวางไว้ก่อนนะลูก
ห้าสิบหก
ทีนี้ครูแหลมจะเอาตัวสิบเนี่ยมารวมกันทั้งทุกตัวเลยตัวบนกับตัวล่างรวมกันทีเดียวเลยนะ เราจะรวมกันทีเดียวเลยตัวบนมีอะไรมั่งมีสอง
ครับ
บวกกับห้าเนาะ
ลบสาม
บวกห้าก่อนลูกบวกห้าก่อนอ่าสองบวกห้าเห็นนะ
ลบสาม
แล้วก็ลบสามนะมันคูณกันก็คือเอามาบวกอ่าลบสามแล้วก็ข้างล่าง ลบสี่นะเพราะว่ามันมันหาร แล้วก็ลบด้วยลบเจ็ดต้องลบด้วยลบเจ็ดนะลูกอืมต้องลบด้วยลบเจ็ดเพราะมันมันอยู่ข้างล่างทันไหมครับ
เจ็ด
มันต้องลบด้วยลบเจ็ด สรุปครูแหลมได้ห้าสิบหก คูณด้วยสิบกำลังเท่าไหร่ตัวนี้รวมกันให้ครูแหลมดิ ได้เท่าไหร่เนี่ย ลบเจอลบยุบเป็นอะไร บวก
บวก
นะเอาสองบวกห้า ลบสามลบสี่บวกเจ็ดลองคิดดีได้เท่าไหร่
แปด เจ็ดหรือเปล่า
วิธีคิดอ่ะลบสามกับลบสี่ได้ลบเจ็ดเลยเนาะเราคิดง่ายๆอย่างนี้ลบสามกับลบสี่ได้ลบเจ็ดลบเจ็ดลบเจ็ดบวกเจ็ดทิ้งไปเลยเนี่ย
ห้า
ลบสามกับลบสี่ได้ลบเจ็ดลบเจ็ดบวกเจ็ดทิ้งไปเลยเหลือสองบวกห้าได้เจ็ดเนาะ
เจ็ดได้เจ็ดครับ
สรุปมัน
ก็ห้า
มันได้สิบกำลังเจ็ดนั่นเองตัวนี้ ทันไหมครับ
ครับครับ
อ่าทีนี้ห้าสิบหกคูณแหลมก็เปลี่ยนเป็นสัญกรณ์คณิตศาสตร์ได้ ห้าจุดหก คูณสิบกำลังหนึ่งป่ะ สิบกำลังหนึ่งเพราะมันเลื่อนมาหนึ่งตำแหน่งไงทันไหมครับ ห้าสิบหกเราเปลี่ยนเป็น ห้าจุดหก คูณสิบกำลังหนึ่งแล้วไปคูณกับสิบกำลังเจ็ดเดิม ทันไหมครับ
กลายเป็น ห้าจุดหกคูณสิบ
อ่า ได้อะไร
สิบกำลัง
ห้าจุดหก
หกคูณสิบกำลังแปด
คูณสิบกำลังแปดนี่คือคำตอบของข้อนี้เป็นไง สนุกไหมไม่ยากเลยเนาะ
ครับ
ไม่ยากนะโอเคจบกันบ้านเราสี่หน้า